กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว พอไม่มีใครพาไปเที่ยวก็เป็นอย่างนี้ ไหนใครทำ นี่ใครทำฝีมือตังเปล่า กระดาษทิชชงทิชชู่นี่เอามาหมดเลยแล้วกัดอะไรอีกไหมเนี่ย ฮะ ตัง ไม่ต้องแอบ ออกมานี่เลย ออกมาเลย ไหนใครทำบอกพ่อดิ ใครทำ ออกมา มารับผิดชอบซะ เร็ว ตังทำใช่ไหม ไม่มีใครแน่ ตังทำใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ตังทำไหม มีตัง ตังทำใช่ไหม ฮะ ตังทำใช่ไหม หืม ถ้าไม่บอกพ่อตีนะ ถ้าไม่รับพ่อตีนะ ตังทำใช่ไหม ฮะ ตังทำใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เละเทะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย มานี่เลย ออกมาเลย ไม่ต้องเลย เร็ว ไม่ออกมาใช่ไหม โอเค งั้นตี รอนี่ เดี๋ยวหาไม้ก่อน ตีดีกว่า หลายครั้งละ ดื้อก็ดื้อ ใครทำ บอกมาดีๆ คราวนี้ตีนะ โอเค ตี มา ออกมา เร็ว ตีนะ เร็ว ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาก่อน มีตัง ออกมาก่อนลูก ยอมรับไหมว่าทำเนี่ย ฮะ ใช่ไหม ตังทำใช่ไหม หืม ตังทำใช่ไหมลูก ตังทำใช่ไหม ตัง ตังทำใช่ไหม ตีไหม ตีดีไหม ตีดีไหม ฮะ ไหน ทำใช่ไหม นี่ ออกมาเลยเร็ว ออกมาก่อน มีตังออกมาก่อนลูก หนึ่ง สอง นี่ไม่กลัวใช่ไหมอันนี้ไม่กลัวใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวออนใหม่ออนใหม่ นี้ไม่กลัวออนใหม่แล้วกัน หาไม้แขวนเสื้อดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหน อืม เท่านี้แหละมา อืมเด็กดื้อ ต้องโดนซะมั่ง หืม ยอมรับไหมใครทำ ใครทำ ใครทำบอกพ่อเร็ว ตังทำไหม ตังทำไหมลูก ฮะ ตังทำไหม หืม หืม <laughs> ตีก็ตีไม่ลง สงสารอีก งอน มาพ่อไม่ตีแล้วมา มาออกมาก่อนเลยพ่อไม่ตีแล้ว เร็ว มามาพ่อไม่ตีละตัง เร็วลูก มาตัง พ่อไม่ตีแล้วมารู้รู้ว่าหนูงอนอยู่ไปไม่มีใครพาไปเที่ยว หลายวันละมาเร็ว พ่อไม่ตีแล้วเร็วมาเร็ว พ่อไม่ตีละมา ขอโทษพ่อก่อน ไหนขอโทษก่อน ขอโทษพ่อก่อน ขอโทษพ่อก่อนเลย ขอโทษก่อนถ้าตังทำขอโทษก่อนพ่อไม่ตีละ ขอโทษก่อน ขอโทษก่อนเร็ว ขอโทษพ่อก่อนเร็ว โอ้ สงสารจัง อือฮึ พ่อไม่ตีแล้วพ่อไม่ตีละเดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยว อืม ไหนขอโทษพ่อก่อนเลยพูดขอโทษก่อน ไหนขอโทษพ่อก่อน ขอโทษพ่อก่อนเร็วตัง เร็วมาตัง เร็วขอโทษพ่อก่อนพ่อไม่ตี ถ้าขอโทษพ่อไม่ตี โอ้ขอโทษพ่อไม่ตี ต่อไปไม่ทำนะ หรือไม่ก็ทำอีกทำกระดาษทิชชู่ได้ ห้ามกัดอิเล็กทรอนิกส์อีกแล้วนะ มันแพง กระดาษทิชชู่ไม่เป็นไร หิวข้าวไหม หิวข้าวยัง หิวข้าวยังไหนใครหิวข้าวบอกพ่อ หิวข้าวไหมยังไม่หิวใช่ไหม ยังไม่หิวใช่ไหม อ่ะหิวข้าวยังหิวแล้วใช่ไหม ไหนจานจานข้าวอยู่ไหน ไหนจานข้าวอยู่ไหน หิวข้าวไหม หืม ลูกหมาหิวข้าวไหมลูก ปิดนะ หิวข้าวใช่ไหม เออเดี๋ยวพ่อต้มหมูให้ โอเค รอนะรอนะรอนะ รอนะ นั่งรอนี้ นั่งรอนี้นะ นั่งรอนี้ลูกเดี๋ยวพ่อให้ เออนั่งรอนะนั่งรอนะเดี๋ยวพ่อข้าวให้นะ ไหนบอกก่อนเลยบอกก่อนหิวข้าว บอกพ่อก่อนหิวข้าว ไหนบอกพ่อก่อนพูดก่อน พูดก่อนเลยพูดก่อนหิวข้าว ไหนใครหิวข้าวทำไง ใครหิวข้าวทำไงลูกไหนใครหิวข้าวทำไงบอกพ่อดิ ใครหิวข้าวทำไงบอกพ่อดิ โอเครอนี้นะ